Ibanez JEM V ผมเคยไปเปลี่ยน fret มาปรากฏว่า
อ่า
แถว fret ที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ fingerboard แตกเป็นเสี้ยนๆแต่ไม่เยอะมาก จะถามว่าผมไม่ไปเปลี่ยน fret กับช่างคน อ่ากับช่างคนใหม่มีโอกาส fingerboard จะแตกเพิ่มไหม ขอคำแนะนำหน่อย
อ่าบอยอืม
อืมมันอยู่ที่ตอนงัดนะครับผมงัด fret
อืม
ส่วนมากที่แตกก็คือส่วนที่ผมเจอนั้นก็คืองัด fret ผิดวิธี
งัดอะดิ
อ่า อ่างัดอย่างนั้นก็คือ
ไม่ใช่คีบอะคืองัดอะ
เออรุ่นอะไรนะครับไอบาเน็ตรุ่นไหน
ไอ้แจมแจมสีขาว
เจ
อืมแจมสีขาว
เจมสีขาวไอรุ่นนี้ข้างในไม่ได้เป็นขุดคอใช่ไหมท่านอู๋รู้สึกว่า
อะ ขุดขุดขุด
รุ่นนี้มัน
ขุดหมดทุกรุ่นขุด
ขุดใช่ไหม
ขุด
เฟดที่เขาว่ามันมันใช่ fret ที่เขาขุดหรือเปล่าครับผม ลองไอ fingerboard ขุดไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ยี่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่มันใช่ใช่ขุด
อ่า น่ะ
อืม
อ่าถ้าขุดตรงนั้นผมว่าน่าจะใช่แน่ๆครับผมตอนงัด fret นะครับผมตอนถอด fret ออกกันสงสัยต้องใช้ครีมไปดึงดึงดึงอย่างนั้นครับผมมันกดเพราะว่ามัน
อืม
มันจะเป็นเป็นเป็นแบบเนี้ยเป็นพวกเป็นนูนอยู่
อืม
หน้ารับมันไม่มีดึงออกจากนั้นครับผมแตกแน่นอน
มันจะโค้งโค้งเหลือไม้หน่อยเดียวอืม
อ่าครับก็ต้อง ต้องหาคนที่ทำละเอียดนิดนะครับผม ต้องถ้าถอดอย่างนั้นถ้าถอดแบบผิด
ใช้ไอ้ตัวแผ่น แผ่นรองอ่ะมันจะมีแผ่นรองอยู่ถ้าช่างทำเสร็จอ่ะ
ต้อง เอ่อต้อง ครับต้องต้องเปิดข้างครับท่านอู๋อย่างนั้นก็คือผมเคยทำเหมือนของอิงวี่ผมจะเปิดข้างก่อน
นี่
หัวท้ายก่อนอ่าผมจะ
ต้องใช้แผ่นนี้รอง
อ่าผมจะใช้หัวท้ายในการงัดอ่าเทคนิคก่อน
เนี่ยใช้เนี่ยรองช่วยได้ อืม
อืม ตอนอัดเข้าก็ลำบากอยู่ครับผม
วิธี
อืม
อืม
ถ้าเปลี่ยน ลองไปดูช่างคนอื่นดีไหมครับ <laughs> ถ้าถ้าช่างช่างคนเดิมทำทำมาแล้วเกิดมีปัญหางั้นลองไปหาที่อื่นจะดีกว่านะครับ
อ่าอ่า
อืม
เผื่อว่าช่างคนอื่นเขาจะได้สะสมงานเราไปด้วยในตัว
<laughs>
แม้แต่คือถ้าถ้าสมมติงัดแล้วไม้มันแตกอ่ะมันมันมีวิธีซ่อม
ครับ
ซ่อมให้เนียนนะที่จริงอ่ะช่างจะต้องซ่อมให้เขาก่อน
ครับ
ก่อนที่จะส่งงานอืม
ใช่ครับ
ซ่อมแบบเนียนๆเลยอ่ะอืม เออต้องต้องดูอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเป็นแจมรถเก่าอ่ะ fingerboard เป็น ebony มันจะกรอบ มันจะแตกง่าย
ครับ
อ่าแต่พอรุ่นใหม่มันจะเป็นรถ
ครับ
rosewood ละอ่ามันก็จะแตกยากหน่อย
ครับด้วยด้วยร่องนั่นแหละด้วยร่อง fret ด้วยเพราะว่าขุดมันขุดไม้แล้วก็มันมันมันโผล่เฉพาะไอ้ที่ใส่
เหลือ
fret เหลือเหลือตรงนั้นนะครับผม
เนี่ยเหลืออยู่อันนี้สมมติ fret ไม้เหลืออยู่นิดเดียวด้านข้าง
ครับนั่นแหละครับผม
ทีนี้ตอนงัดอ่ะ
มัน
มันจะไม่มีไม้ ไม้สำหรับนั่นคีมอ่ะนึกออกปะ
อ่า เนี่ยครีมพอ
อ่าเนี่ยเนี่ยคีมใช่ไหม
อ่าพอกดอย่างเนี้ย
เอายกคีมมาอีกเอาเอา
อ่ เอา เอาสักคนเอาสักคน
นั่นนั่นแหละแต่ใช้ใช้ไอ้แผ่นรองที่ผมบอกเมื่อกี้ เวลาถอดช่วยได้เยอะ อืม
อย่าให้ผมต้องโชว์ครีมของช่างบอยครูบอลนะครับ
ช่างบอยคูบอล
แล้วคุณสองคนคุณจะบอกคุณจะรีบเอาครีมของคุณหลบลงไปเลย
โจช่างบอยทีมโคตรเยอะ
อ่า
ครีมนอกจากเยอะแล้วเนี่ยยัง
เนี่ย
อ่า
พรีเมียม
เออ
นี่งัด
เนี่ยครับถ้าไปกดอย่างนี้ครับผมเหมือนไอ้นี่ fingerboard เต็มมันมันจะกดได้พอดี
เต็มเต็มใช่
อ่าแต่ถ้าเหมือนเหมือนคอขุดครับผมไอ้ fingerboard ที่เขาขุด scallop มาครับผมจะเหลือโผล่เนี่ยแล้วกดลงไปนี่แตกทันทีครับผม อืมต้อง ต้องต้องงัดงัดนิดหนึ่งก่อนครับผมก็คือมันต้องเปิดข้างเปิดเปิดหัวท้ายได้ก่อนอย่างนั้น
อ่าเนี่ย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 คอเวลาขุดข้างในตัวสตีฟวายมันจะขุดอย่างนี้
อ่า
เหมือน Yngwie
เออ
อ่าเห็นไหม
นั่นนะโผล่แค่นั้นนะ
เนี่ยไม้ไม้ไม้มันจะเหลืออยู่นิดเดียวเอง
เออ
เห็นไหม
อืมไม่มันหน่อย
ใช่เนี่ยเนี่ยแต่จะจะไม่ขุดลึกแบบนี้นะแต่แต่ก็ขุดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเงี้ย อ่า ต้องต้องใช้แผ่นรอง ช่วยได้เยอะอ่านี่แหละ
อืม
อ้าวแผ่นรองงี้ก็ต้อง
ไอ้นี่ก็ของลูกค้าครับสะสมงานลูกค้า
นี่แผ่นรองต้องถามพี่อู๊ดแล้วมั้งเนี่ย แผ่นรองแกเยอะ
แผ่น แผ่นไม้อย่างเดียว นึกอะไรไม่ออกลองคอ เหลือแต่ Gibson กับ
ก็สรุปเขาได้คำตอบด้วยใช่ไหม
Tory ละที่แกลองไม่ได้
อ๋อเป็น Ibanez อ่า Jam เจ็ด
ครับลอง
วี with Ebony ใช่
ครับครับลอง
อีโบนี่อ่า
Ebony นะ
ลองลองเออ
ใช่ อีโบ
ยูเอช บี
ครับ
นี่แตกง่ายอืม
Ebony
เออครับค่อนข้างแตกง่ายเลยครับเพราะมันเก่า
มันแข็ง แล้วมี
มันแข็งแล้วก็มันเปราะมันเปราะง่าย ไม้ชนิดอีโบเนี่ย
มีอีก อีกกรณีหนึ่งคือช่างไม่ได้ใช้ ใช้ตัวเนี้ยจี้เฟดก่อน เพื่อเพื่อละลายกาว
อืม
นึกออกปะ
อ่า
อ่าน่าน่าจะไม่ใช้ตัวไอเนี้ยจี้เฟดก่อน พอดึงปุ๊บ ไม้มันก็หลุดตามเพราะกาวมันอัดอยู่
คือ จากจากประสบการณ์ท่านอู๋อันนี้ผมบอกนิดหนึ่งครับ Ibanez ผมผมผ่านการใส่เพชรมาหลายรุ่นนะเป็นเผื่อผมว่าเกือบจะยี่สิบรุ่น
อืม อืม
เจอหลายรุ่นครับไม่หยอดหยอดกาวในร่องเฟดนะครับตอกเลย
อืม อ๋อตอกมาเลยเพราะว่ามัน
ใช่
มันของใหม่มันแน่นไง
<coughs> ใช่ครับ
อืมอืม
อ่าด้วยด้วยด้วยอีกอย่างหนึ่งครับผมก็คือพิงไอพวกไอ radius ครับผมความโค้งของ Ibanez มันจะแบนครับผม
แบนเลยตอกง่ายอืม
มันไม่มีแรงเพเยอครับเหมือนกับถ้าเป็น Fender อย่างเนี้ยมันจะเป็น เก้าจุดห้า เจ็ดจุดสองห้า ใช่ไหมมันโค้งเยอะไง มันต้องหยอดกาวเพื่อล็อก แต่เหมือนพวก Ibanez มันจะแบนครับผม มันตอกลงไปเลย ไม่อัดกาว
ผมมีผมมีผมดองงานลูกค้าเนี่ยแบน เนี่ยแบนเห็นไหม
อ่านะ <coughs> นั่นแหละ
เนี่ยแบน
อ่าหน้า finger มันจะแบนหน่อยครับของเขา
เนี่ย
radius สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดไปถึงสิบแปดนู่นเลยครับแบนแบนปั๊บเลยอ่านั่นแหละเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องอัดกาวครับเพราะมันไม่มีแรงเพเยอ
เห็นปะแบนมากไม่โค้งเลย อ่าใช่
อ่า
คือคือแบนเลยอ่ะเนี่ยดองงานลูกค้า
อ่า
ของสะสม อ่า
<laughs>
อ่าโอเค
เออครับ
นี่หมดแหละนี่หมดแหละอ่า
สะสมไม่เยอะ
แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งบางทีตอนก็ตอนงัดอันอ่าท่านอูเบนก็คือตอนก็งัดบางทีอาจจะไม่มีแผลนะแต่เป็นไปได้ก็คือตอนที่อัดลงไปอัดเฟดลงไปแล้วใช้เครื่องอัด
อ่าอ่าแรง
แรงเกินไปปังเดียวก็แตกเหมือนกันผมเคยโดนนะผมเคยโดนเหมือนกัน
จนมันไปกดทับ คือแบะออกอ่ะไอ้ไม้มันน้อยอยู่แล้วเชียแล้วมันแบะออกบางทีอ่ะ
เออ ครับ อืมครับบางทีตอนอัดครับผมเป็นไปได้ก็ตอนอัดปังเดียวก็แตกเหมือนกัน
ม
อืม
ี มีวิธีหนึ่งใช้ไอเนี่ยผ้า ผ้าไอ้น้ำอ่ะทำให้ไม้มันนิ่มก่อนสำหรับกีตาร์เก่าจริงๆนะเก่าแบบจนจนแบบว่าไม้ไม้มันผุอ่ะนึกออกปะ
อืม อืม
โดนนิดนึงก็คือแตกอ่ะ เขาจะใช้ไอเนี่ยไอผ้าผ้าไอ้น้ำอ่ะเตารีดอ่ะ รีดก่อนเพื่อให้ไม้มันนุ่ม ไม่ให้มันแตก
ไม่แต่แต่แต่ปัญหาเขาก็คือคำถามอ่ะมันก็คือว่าถ้าไปทำกับช่างคนใหม่อ่ะมันจะแตกเพิ่มไหม
อืม ไม่นะก็ต้องหาช่างที่โอกาสแตกก็คือมันอยู่ที่ความฝีมือของช่างครับผม
โอกาสแตก มีอยู่แล้ว อืม
อืมแต่ช่างที่เขาฝีมือจริงๆเขาเขาอุดหมดเขาอุดหมดได้ครับผมก็ขึ้นงานใหม่ก็คือแทบจะไม่รู้เลยครับแต่เจอช่าง
อืมเพราะมันแตกมาแล้ว อืม
ช่าง
เขาฝีมือจริง
ช่างบอยคูบอลไง
ไม่งั้นอย่างนี้ก็ได้ก็อาจจะ
เออ
อ่าให้ช่างเขาดูก่อนว่ามันแตกเพิ่มอย่างเงี้ยมันมันแตกอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดให้
ครับ อืม
ให้ให้ช่างให้ให้นายทำเนี่ยนายจะทำแตกเพิ่มไหมหรือว่าถ้าทำไม่ให้มัน
ถามก่อนถาม
เออ
แตกเพิ่มมาได้ไหมอาจจะเขาอาจจะคิดราคา
ถามช่างก่อน
เออ
มากขึ้นหรืออะไรเงี้ยต้องถาม
อ่ะ
ครับ
เอาให้เขาเห็นงานแล้วก็ถามเขาอะอ่า
อ่าคุยกับ อ่าเอางานไปให้ดูดีกว่าครับผมพางานไป
พูด
อ่ามันไม่ดู
ให้ช่างเขาดูดีกว่าอ่า
อืม
พูดถึงอ่ะถ้าสมมุติว่าเป็น ebony อ่ะดีอย่างหนึ่งไม้มันดำมาก เราสามารถบอกช่างได้ว่าไอ้ส่วนที่มันแตกแล้วอ่ะซ่อมได้นะ
อืม
เอาขี้เลื่อย ebony อ่ะอ่ะอุดซ่อมแล้วเนียนด้วยนะ ebony มันดำไง
อืม
อ่า
ครับ
ดำแต่แต่ถ้าเป็น
อืม
rosewood เนี่ยมันมันจะมีลายไม้ของมัน
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นเราขี้เลื่อยไปอุดปุ๊บ มันจะเห็นชัดเลยเป็นขี้เลื่อยแต่ความเป็น
อืม
ebony ด้วยความดำอยู่แล้วอะซ่อมง่ายมากถ้าถามช่างก็ได้ว่าเนี่ยไอ้ส่วนที่แตกไปแล้วเนี่ยอ่าซ่อมให้ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยช่างทำได้อยู่แล้ว